สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงภาพรวมประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอให้ทุกคนทำใจให้สบายๆ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเจ้าชะตาของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่าน ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิต ให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์ อดีตปัจจุบันอนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ทุกๆสำรับ ที่พิมพ์จะใช้ทำนายณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ ดวงเป็นการอ่านดวงภาพรวมนะคะ ของเพื่อนๆลัคนาราศีสิงห์ขอให้ทุกคนนะคะ ทำความเข้าใจมีสตินะคะในการรับฟัง เพราะนี่ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ทุกคนมีช่วงเวลาเป็นของตัวเอง หากใครต้องการความแม่นยำที่ตรงประเด็นนะคะสำหรับดวงส่วนตัวของเราเลยจริงๆ พิมแนะนำให้ไปดูกับพ่อหมอแม่หมอท่านใดก็ได้นะคะ ที่เราเชื่อใจและนับถือนั่นเองนะ ว้าว ใบแรกนะคะ เป็น Wheel of Fortune บางสิ่งบางอย่างเข้ามาถึงแล้ว เข้ามาถึงแล้ว ราชาถือไม้เท้า The Fool ไพ่หนึ่งเหรียญ แล้วก็ The Star ไพ่ดีมาก เพื่อนๆราศีสิงห์ ไพ่ดีมากเลยค่ะ คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะ คือมันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วอะ เปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของการงาน คุณได้ออกเดินทางมากขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยเดินทางบ่อยๆในช่วงนี้ หรือถ้ายังไม่ได้เดินทางเนี่ย พิมมองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้น เดินทางนะคะ คือ เดินทางไปติดต่อประสานงานก็ได้ เดินทางในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยก็ได้ โชคลาภก็ขึ้นมาเด่นมากๆนะคะ เอ่อ ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีสำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจใครที่ทำงานเป็นเจ้านายตัวเอง พิมมองว่า คือ คือมันสำเร็จ ได้โชคลาภ ได้เงินทองนะคะ นะ แล้วก็ ไม่รู้บางคนทำงานเกี่ยวกับ เอ่อ บางคนทำงานเป็น เอ่อ นักดนตรี นักร้อง นักแสดง บางคนนะ คือแบบทำงานเกี่ยวข้องกับวงการ หรือใครทำยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย เหมือนพิมพ์ก็ได้นะคะ คือ มองว่าตัวคุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น เอ่อ แล้วก็คนเขาจะได้แบบ เชื่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เชื่อมั่นในตัวคุณมากขึ้นนะคะ เห็นความสามารถของคุณมากขึ้น คุณเปล่งประกายมากๆ โชคดีมาถึงแล้วอะค่ะ ทั้งในเรื่องงานแล้วก็ในเรื่องเงินนะคะ แล้วก็มีการเดินทางเนี่ย พิมมองว่า เอ่อ มีโอกาสที่คุณจะเดินทางแบบ เรียกว่าไง คือไปต่างประเทศเลยอะค่ะ อ่า ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ถือถ้าใครไม่ถึงกับไปต่างประเทศก็คือเดินทางบ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วการเดินทางของคุณนะเป็นการเดินทางที่ตัวคุณเองสบายใจมากๆเลยนะคะ สบายใจมากๆ แล้วไม่มีอะไรต้องกังวลเลยด้วยนะคะ ดี ตามมาด้วย ราชินีถือเหรียญ โห พิมบอกเลยนะ ไพ่ดีมากๆเลยนะคะ เหมือน เหมือนตัวคุณเองอะ เอ่อ คือ คือเอาจริงๆ ใคร ใครเป็นเจ้าของธุรกิจ คือใคร คืองานมันสมูท เงินมัน มันเข้ามาง่ายๆ อ่ะ นะคะ คุณจะได้รับเงินก้อน เป็นก้อนเลยนะ นะคะ จากการงานของคุณก็ได้นะคะ เงินจากการที่ การเสี่ยงโชคก็ได้นะ เอาจริงๆนะคะ แต่เอาที่มันถูกกฎหมายนะ คือมันเป็นอะไรที่มันดี คือ คือพิมพูดไม่ถูกเลย พิมดีใจด้วยนะคะ ไม่ใช่อะไร มันดี มันดี แล้วมันทำให้คุณได้พักผ่อนมากขึ้น คุณจะไม่เหนื่อยแล้วกับเรื่องเงินกับเรื่องงานอีกต่อไปอ่ะ คุณจะมีอิสระมากขึ้น มีเวลามากขึ้น ได้ท่องเที่ยวมากขึ้น มีช่วงเวลาที่ให้กับ ยังไงอะ ดูแลตัวเองมากขึ้น มอบกลับ มอบความสุขกลับมาให้ตัวเองมากขึ้นนะคะ นะ ถ้าคุณเป็นคนโสด พิมมองว่าคุณเป็นคนโสดที่เพอร์เฟกต์มากจริงๆนะคะ หน้าที่การงานก็ดี การเงินก็ดีนะคะ แล้วในอนาคตคือไม่ลำบาก ชีวิตไม่ลำบากแน่นอนนะคะ แต่ว่ามันมีเรื่อง เอ่อ การเดินทางอย่างที่พิมบอก เดินทางบ่อยใช่ไหม อาจจะท่องเที่ยวบ่อย คืออาจจะไปพักผ่อน เป็นช่วงเวลาที่เราอยากจะพัก อยากจะเที่ยวบ้างและ เอ่อ ให้ระวังในเรื่องการเดินทางแค่นิดเดียว ระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ ให้ ให้ ให้มีสติอยู่ตลอดเวลาในระยะการเดินทางแค่นั้นนะคะ อ่า แล้วก็ จะบอกว่า ในเรื่องราวของความรัก อืม อาจจะมี เรียกว่าคนเก่าๆ คนที่คุณคิดถึง คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณยังรู้สึกผูกพัน รู้สึกกับเขาอยู่อะค่ะ อื มาเรียกว่าอะไรอะ จะไปก็ไม่ไปให้พ้นสักทีเหมือนจะพ้นแล้วเหมือนจะลืมแล้ว แต่ก็อยู่ดีๆกลับมาให้เจอเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณต้องแบบ มันมันมันนึกถึงหวนถึงความรู้สึกนั้นอีกครั้งอะอาจจะมีมีแบบนี้นะคะ แต่ถามว่ากลับมาจริงใจอะไรไหมเนี่ยพิมมองว่าไม่ไม่นะคะ คือมันเป็นการกลับมาเพื่อที่จะ เหมือนมาเล่นกับใจคุณมากกว่า เหมือนมาเป็นบททดสอบว่าเหมือนคุณกำลังจะมีความสุขแล้วกำลังแบบ กำลังร่าเริงกำลังจะเรียกว่าอะไรใช้ใช้ใช้เงินอย่างมีความสุขออกใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วแต่อยู่ดีๆมันก็ต้องมีเรื่องบางอย่างให้คุณต้องมาคิดให้คุณต้องมาปวดหัวเล่นๆแค่นั้นเองนะคะก็มีแค่นี้นะ ในกรณีที่เขากลับมานะคะแต่พิมแอบสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไม ตอนนี้มีบางคนรู้สึกเป็นกังวลใจอืม เป็นกังวลใจไม่แน่ใจหรือรอคอยอะไรบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนหรือบางอย่างที่เราไม่สามารถค้นหาคำตอบได้หรือรอนานเหลือเกินหรือรู้สึกมีความขุ่นมัวในใจตัวเองนะคะเรื่องอะไรหากว่าเป็นเรื่องการเงินพิมพ์บอกไปแล้วต่อไปนี้เลิกเครียดเลิกกังวลนะคะโชคลาภกำลังเข้ามาหาคุณแล้วนะขอให้คุณลงมือทำในสิ่งที่คุณตั้งใจคาดสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณคิดจะทำไม่ว่าคิดอะไรนะตอนนี้อยู่ ทำได้เลยนั่นคือผลกำไรที่คุณจะได้นะคะคุณคิดอะไรนะตอนนี้อธิษฐานเลยค่ะจะได้อย่างนั้นนะคะ อ่าแล้วก็หากใครคิดในเรื่องราวของ เอ่อการงานพี่มองว่าไม่มีอุปสรรคไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะคะอืมก็ ทุกอย่างราบรื่นมันกำลังจะ success มันกำลังจะได้เป็นช่วงเวลาที่คุณได้ผ่อนเบาผ่อนเบาลงบ้างวางมือได้บ้างไม่ต้องเครียดมากกับงาน อาจจะมีเรื่องเครียดในเรื่องของความรักหรือเปล่าเพราะพิมแอบเห็นในเรื่องเดิมๆเก่าๆที่จะเข้ามารบกวนจิตใจคุณน่ะ นะคะ ก็ไม่ถ้าเป็นเรื่องแฟนเก่าก็อย่างที่พิมพ์บอกเขาอาจจะแค่ เอ่อยังไงอะมาเล่นกับใจนิดหน่อยมาทำให้คุณรู้สึกแบบ อ่า มาทดสอบความเข้มแข็งคุณอะว่าคุณเข้มแข็งหรือยังแค่นั้นเองนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขเถอะถ้าไหนๆแล้วจะมีความสุขแล้วนะคะทีนี้เรามาดูไพ่ Oracle กัน โชคลาภ มีใครชอบเสี่ยงโชคบ้างเนี่ย ได้นะคะทุกคนมีโอกาสสูงมากๆเลยชาวลัคนาราศีสิงห์ ถ้าถ้าถ้าไม่ใช่เรื่องโชคลาภแบบแบบการเสี่ยงโชคพิมก็มองว่า อย่างที่บอกแหละ ผลกำไรกำลังมาถึงคุณคุณจะได้เงินเป็นก้อนจากการทำงานของคุณจากการที่คุณลงมือทำอยากอยากจะทำอะไรอย่ามัวแต่คิดทำเลยหรือสิ่งที่คิดอยู่มั่นให้มั่นใจอย่ามัววิตกกังวลไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังทำเลยนะคะ ถึงเวลาแล้วนะถึงเวลาแล้วจริงๆ ความสำเร็จ แล้วดูไพ่เขาสิ ทั้งโชคลาภ ทั้งความสำเร็จ หยุดเป็นกังวล หยุดผูกมัดตัวเอง หยุดคิดในแง่ในเรื่องที่ไม่สมควรคิดซ้ำๆเดิมๆได้แล้วนะคะ คือเอาตัวเองไปผูกมัดกับเรื่องบางสิ่งบางอย่าง มันจะเหนี่ยวรั้งตัวเองเปล่าๆ ไม่ให้เราได้เดินหน้า ไม่ให้เราได้เป็นอิสระสักที นะ เอ่อ มองว่าน่าจะเป็นเรื่องความรักใช่ไหมอะ ที่เป็นกังวลใจกัน มีคนที่ผิดหวังในเรื่องของความรักมาใช่ไหมเนี่ย ถึงเหมือนแบบ เหมือนตัวเอง เหมือนชีวิตก็ดีแหละ มันก็ดีทุกอย่าง อะไรอะไรก็ไม่ได้กระทบกระเทือนใจเท่ากับเรื่องราวนี้ถูกไหมคะ เพราะว่าพิมดู เหมือนคุณมีอดีต อืม แล้ว แล้วยังไม่ได้ปล่อยวาง ไม่ได้ปล่อยวางความรู้สึกเต็มที่ เหมือนอยากจะเป็นโสดแบบอิสระ คาดหวังให้ตัวเองเป็นอิสระจากความรู้สึกนั้น คาดหวังให้ตัวเองเป็น เอ่อ เป็นอิสระจากความทุกข์ อ่า อยากปลดเปลื้องพันธนาการในใจของตัวเองเนี่ย ให้หลุดพ้นจาก จากความ เอ่อ ความรู้สึกแบบนั้นน่ะ ความรู้สึกแย่ๆ ความรู้สึกจมดิ่งอะไรเหล่านั้นน่ะ แต่ก็พยายามอยู่ แต่ก็ปล่อยวางไม่ได้ มองว่าเป็นสู้ๆ พิมเป็นกำลังใจให้ พิมมองว่าคุณผ่านมันไปได้แน่นอน เพราะว่า Wheel of Fortune เขาขึ้นใบแรก อะไรๆก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ อ่า นะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เขากำลังหมุนวนอยู่ มันเป็นช่วงเวลาที่โชคชะตาเขากำหนดมาให้มันเป็นจุดที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยน จุดที่เข้ามามอบสิ่งดีๆให้กับคุณแล้วนะคะ คุณได้มันมาแน่ แล้วไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมา อยาก เรียกว่าอะไรอะ อยากใช้ชีวิตใหม่ อยากเป็นคนใหม่ อยาก อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ อยากได้ชีวิตใหม่ๆ ความสุขครั้งใหม่ ออกมาค่ะ อ่ะ ลงแล้วลงมือทำ ทำในสิ่งที่เราคาดหวัง สิ่งที่เราตั้งใจนะคะ หาก หากผิดหวังในเรื่องของความรัก อยากได้คนรักใหม่ ก็ต้องลุกขึ้นมาดูแลใส่ใจตัวเองให้มีความสุขนะ ไม่มีใครมาชอบหรอก คนที่เอาแต่ ยังไงล่ะ คนที่เอาแต่ ลดคุณค่าตัวเอง ดูถูกตัวเอง รู้ รู้สึกแค่ว่าเรา เอ่อ ไม่สามารถ move on จากคนคนหนึ่งได้ ทั้งๆที่เขาทำร้ายเรา ทำไมเราต้องคิดถึง ทำไมเราถึงกลัวความรัก ขาดความมั่นใจ นั่งดูถูกตัวเอง ใครเขาจะมาชอบนะคะ เราต้องทำตัวเองให้มีความมั่นใจนะ ลงมือค่ะ ลุย สตินะคะ มีสติอย่างที่พิมพ์บอก มีสติแล้วก็ใช้ชีวิตดำเนินชีวิตให้เป็นปกติสุขเหมือนในทุกๆวัน ให้มันเป็นแบบ เรื่องราวที่เป็นบทเรียนในชีวิตเราดีกว่า สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ พิมมองว่า งานก็ดี เงินก็ดี โชคลาภก็เข้ามา การงานก็ผ่านฉลุย เอ่อ ได้พักผ่อนได้เบาแรงเบามือลง แล้วก็ ใช้เวลาเนี้ย พิมมองว่าใช้ช่วงเวลาเนี้ยมารักษา จิตใจของตัวเองบ้าง มาปลอบประโลมใจตัวเองบ้าง ที่ผ่านมามันบอบช้ำมามากแค่ไหน ที่ผ่านมามันต้องอดทน ต้องอดกลั้นกับบางสิ่งบางอย่างมามากแค่ไหน อันนี้พูดรวมๆนะ ใน ในทุกๆด้านเลย ทั้งการงาน การเงิน ความรักนะคะ สิ่งบางสิ่งที่เราอดทนอดกลั้นกับมันมา มันแบบ เมื่อไหร่จะผ่านสักที แต่เมื่อมันผ่านได้แล้วเนี่ย พิมอยากให้คุณตั้งใจโฟกัสที่ตัวเองมากๆ โฟกัสในความสุขของตัวเองมากๆนะคะ หากคุณอยากจะแต่งตัวสวย แต่งตัวหล่อ คุณออกไปแต่งตัวเลย อยากจะออกไปกินอะไรอร่อยๆไปเลย อยากซื้ออะไรให้เป็นของขวัญตัวเอง ให้ตัวเองมีความสุขซื้อเลยค่ะ ช่วงที่โชคลาภกำลังมา ช่วงที่ ยังไง คุณได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง ได้มีเวลาหันกลับมาดูแลตัวเองเนี่ย พี่มองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ ซึ่งไม่มีใครแล้วที่จะรักเราไปมากกว่าตัวเรา พี่มองอย่างนั้นนะ ขอให้มีสติ นะคะ อย่างที่ไพ่เขาแนะนำ อย่างที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกมานะ และทุกอย่างมันจะผ่านได้ ผ่านได้แน่นอนนะคะ เรามาดูว่านางฟ้าเขาจะแนะนำอะไรอีกนะคะ คำขอ คำอธิษฐานจิตของคุณเคยร้องขอมันตลอดตลอดนะคะ ถึงวันนี้มันสำเร็จแล้ว อยากให้คุณ ฉายแสง ความเป็นตัวตนของตัวเองออกมา อยากให้คุณแสดงความสดใสร่าเริง กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาแต่งตัวสวย แต่งตัวหล่อ อย่างที่พิมพ์บอก กลับมา ทำให้คนอื่นมองเหลียวตามคุณเลยนะคะ ทำให้ตัวเรามีคุณค่า มีออร่าในตัว เดินไปไหนให้มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดคนรอบข้าง อยู่กับใคร อยู่ที่ไหนก็ตาม ผู้คนเหล่านั้นที่เคยเพิกเฉยต่อคุณ เดี๋ยวเขาก็หันกลับมามองคุณ เดี๋ยวเขาก็ อยากจะไขว่คว้าคุณกลับไปแน่นอนนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อ ผิดหวังกับอะไรนานๆ ซ้ำๆซากๆนานๆ พิมพ์อยากให้ทุกคนเข้มแข็งมากๆ เราอยากทำอะไรในวันที่เรามีโอกาสให้เรารีบทำนะคะ อย่ามัวจมปัก อยู่กับอะไรเดิมๆ พิมพ์เข้าใจบางคนมีความพยายามแล้ว อ่า บางคนมีความพยายามแล้ว แต่เรื่องของความรู้สึกมันก็ว่ากันไม่ได้ มัน ไม่โดนกับใครก็ไม่รู้ อันนี้พิมพ์เข้าใจได้ คือบางครั้งบางคราวมัน อยู่ดีๆมันจิตอยากจะนึกขึ้นมันก็นึกขึ้น อยากจะคิดมันก็คิดวนขึ้นมา อันนี้พิมพ์เข้าใจได้มันเกินจุดที่จะควบคุม ก็ไม่เป็นไร แต่ว่า ให้มันคิดไป ส่วนในเรื่องการกระทำเราอย่าท้อที่จะเดินหน้าต่อไป มันจะเป็นอะไรก็ช่างมัน จิตมันจะคิดแบบไหนก็ช่าง อยากจะคิดในแง่ที่ไม่ดีหรือลบอะไรก็ตาม แต่ว่าขอให้มีส่วนหนึ่งที่ ที่เราสั่งการตัวเองไว้ว่าไม่ว่าจะจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะลบยังไง เราจะเดินไปข้างหน้า เราจะมีพลังงานบวกแทรกเข้ามาอยู่เสมอทุกครั้งที่เรารู้สึกท้อ เราจะดึงพลังงานบวกจากอีก อีกความเป็นตัวตนหนึ่งของเรามาปะทะ เราจะเอาชนะความรู้สึกที่มันเป็นลบอะให้ได้ด้วยพลังงานบวกที่เรายังมีหลงเหลืออยู่ในตัวอยู่ทุกคนมีทั้งพลังงานลบและพลังงานบวกในตัวเองนะคะ เข้าใจไหม คือเราดึงดึงฝั่งไหนก็ได้ขึ้นมาให้มันเด่น เราดึงฝั่งไหนขึ้นมาให้มัน เอ่อ เรียกว่ายังไง อะไรนะที่เขาพูด เห็นไหมพิมพ์ก็นึกคำพูดไม่ออกอีกแล้ว เหมือน เหมือนประมาณว่า เอ่อ เหมือนเราเอาชนะใครอ่ะ ก็เหมือนก็ไม่สู้เราเอาชนะตัวเราเองได้ คือ คือชัยชนะที่ ที่ ที่มันเป็นชัยชนะจริงๆ คือการชนะใจตัวเอง การชนะตัวเราเองนั่นแหละ พิมถึงอยากให้ทุกคนมีสตินะคะ มีสติ คำว่ามีสติไม่ใช่คำพูดแบบ ผ่านๆ ทุกคนต้องตั้งใจฟังดีๆ คำว่าสติ อาขันติ <laughs> นะคะ อดทนนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นมันไปให้ได้นะ พิมมองว่า เพื่อนๆเก่งอยู่แล้ว ชาวลัคนาราศีสิงห์ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ยังเผชิญอยู่ณตอนนี้ ไม่ว่ามีเรื่องหงุดหงิดใจ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณทุกข์ที่คุณ กังวลใจอยู่ เรื่องการงานการเงิน เรื่องครอบครัว เรื่องเพื่อนฝูงสังคม เรื่องความรัก อะไรก็ตามแต่นะคะ ขอให้จิตตั้งมั่นไว้ซึ่งความดี ขอให้จิตเชื่อมั่นไว้ ศรัทธาไว้ ศรัทธาว่าตัวเองทำได้ ศรัทธาใจตัวเองไว้นะคะ ว่าคุณเก่ง อืม คุณเก่งมากพอ แล้วคุณสามารถกำหนดโชคชะตาของคุณได้ นะ ไม่ว่า ไม่ว่าคุณจะเชื่อในเรื่องของการที่ คุณมีโชคชะตาที่ถูกกำหนดให้มาเกิดแล้วอยู่ในรูปแบบนี้ แต่พิมมองว่า คนเราอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ อีกครึ่งหนึ่งเราก็มีส่วนที่จะกำหนดให้มันเป็นไปเช่นเดียวกันนะคะ พิมเชื่อว่าพลังงานของคุณมีมากล้นที่จะต่อสู้แล้วก็รับมือกับการใช้ชีวิตในการ เป็นมนุษย์ในโลกใบนี้นะคะ อยากให้กำลังใจเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ชาวสองด้วยนะ ก็จบแล้วนะคะ อันนี้คือคลิปภาพรวม รายเดือน ถ้าใครอยากดูเรื่องความรักแบบละเอียดเลย พิมแนะนำให้ไปดูใน ในคลิปความรักที่พิมพ์ทำไว้นะคะ เป็นคลิปแยกแล้วก็เฉพาะเรื่องราวของความรักโดยเฉพาะเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ดีให้กับพิมพ์เสมอมา พิมพ์เองก็ขออยู่ตรงนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ในทุกๆลัคนาราศีเลย ชาวสองเองก็เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ